ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้เราก็ มาดูลูกหมาชุดใหม่นะครับ หมาปอมนะครับ แม่เป็นสีส้มนะครับ แต่ว่าแม่มีเชื้อของแฟนซีอยู่นะครับ ในตัวนะครับ แม่มีเชื้อแฟนซีเป็นขาวน้ำตาลนะครับ ส่วน พ่อเขาก็มีเชื้อแฟนซีอยู่นะครับ แต่เป็นขาวดำนะครับ แต่ตอนนี้คือ ได้ลูกมาสามตัวนะครับ เกิดเมื่อตอนวันที่ ยี่สิบเก้า ครับเดือนสิงหาครับ หกแปด นะครับ ตัวแรกที่เกิดมานะครับ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้หน้าสวยนะครับ มีขาวผ่ากลางหัวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ขนน้องจะดูสั้นแบบธรรมดาหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอได้อายุสักเกือบเดือนขนน้องก็จะฟูแล้วครับ เริ่มฟูแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มฟูแล้วนะครับ ถือว่าขนฟูแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าหมาขน ฟูแล้วเกิดมามันก็จะฟูเลยครับ มันก็จะเป็นแบบ ถ้าไม่รู้ก็คือหมาบ้านนะครับ อันนี้แม่เขานะครับ แม่เขาโมโมจินะครับ ครับเขาเลี้ยงลูกได้ดีมากครับตัวนี้ครับ ตัวนี้กินนมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ครับตัวที่สอง ใจมากครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ตัวโตแบบนี้เหมาะแก่การทำแม่พันธุ์นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บเอาไว้ในคอกนี้ครับ คือแบ่งปันให้เพื่อนๆหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ออกเป็น ขาวน้ำตาลมีดำหน่อยครับ ส่วนมาก พวกนี้จะเป็นเนี่ยครับ เป็นดำน้ำตาล พวกนี้จะเป็นสามสีครับ แต่ไม่ใช่ tricolor นะครับ คือว่าจะมีสามสีในตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น tricolor จะเป็นขาวดำแล้วก็ หน้าเขาจะเหมือน black hair นะครับ เขาจะมีคิ้วพวกนี้ครับ แต่พวกนี้คือมันไม่มีคิ้วครับ ก็เรียกผมก็เรียกว่าสามสีนะครับ ดำขาวน้ำตาลครับพวกนี้ครับ แม่เขาก็ยุ่งเหลือเกินนะครับ ตัวสุดท้าย ออกส้มเข้มนะครับ ตัวนี้ครับ ส้มเข้ม ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ สรุปคอกนี้ก็จะมีตัวผู้สองตัว ตัวเมียสองตัวนะครับ เกิดมาตัวแรกจะเป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็เป็นตัวเมีย แล้วก็เป็นตัวผู้นะครับ ทีแรกก็ดีใจใหญ่เลยครับ คือมีแต่แฟนซี แฟนซี แต่ตัวสุดท้ายเป็นนี่ครับ สีส้มนะครับ ถ้าตามปกติแล้วสีส้มก็จะดูดี สีส้มนี่คือสีมาตรฐานนะครับ ก็ถ้าว่าความสวยสีส้มก็จะสวยกว่า ไม่รู้ใครมานะครับ ไปดูก่อนนะครับ แม่มา ไม่มีใครมา เนี่ยครับ ส่วนมากบ้านผมจะอยู่ห้องคลอดคือห้องนี้ครับ ห้องเก็บของนี่ครับ หมาทุกตัวก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ เวลาคลอดลูกครับ มันคลอด ทีละตัวแค่นั้นแหละครับ หมาบ้านผมมีไม่เยอะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวเมียอยู่ห้าตัวครับ ตัวนี้ก็รอคลอดอีกสองตัวนะครับ ลายสวยมากครับตัวนี้ครับ ตัวแรกครับตัวผู้นะครับตัวนี้ ตัวผู้ลายสวยหางดอกนะครับ ตัวผู้ที่บ้านขามักจะใหญ่ครับ ขาสิงครับ แต่ตัวเมียนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าถ้าตัวเมียจะเหมือนตัวผู้ครับ คือ จะมีลูกไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าฮอร์โมนเพศผู้มันเยอะเกินครับ ปีหนึ่งอาจจะมีสักคอกหนึ่งพวกนี้ครับ ครับแม่เขาเลี้ยงลูกดีนะครับ เลียตูดเลียอะไรให้หมดเลยนะครับ หมาที่บ้านคลอดลูกก็จับต้องได้หมดครับ เขาไม่ ดุกับเจ้าของนะครับ ทุกตัว ตามที่ผมเลี้ยงมา สีส้มจะสวยสุดนะครับ พวกนี้คือคนเขาชอบสีชอบชอบลายครับ เจ้านี้ชอบร้องเลยนะครับ เกิดมาก็ชอบร้องนะครับ แต่ไอ้นี่กินนมเก่งนะครับ ถ้าดูฝั่งนี้เขาก็มีลายหน่อยนะครับ น้ำตาล ถ้าฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะขาวนะครับ แต่ว่าข้างหลังเขาจะเป็นแต้มนะครับ ผมเลยเรียกเล่นๆเขาว่าปลาดาวนะครับ ก็มีสามขั้นนะครับ ปลาดาว ตัวนี้มีสองขั้น ผมก็เรียกปลาทูนะครับ ตัวนี้สีส้ม ผมก็เรียกว่าปลาส้มนะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ได้เก็บไว้สักตัวครับ ไม่ได้อัปเกรดครับ เจ้าสามตัวนี่ก็ ไม่ได้อัปเกรดครับ เพราะว่ากรงสนามเนี่ยผมใช้มาล้อมตัวนี้ครับ ก็ไม่ได้ออกมาปล่อยข้างนอก ก็ปล่อยตอนเย็นวิ่งตอนเย็นครับ ตอนเย็นก็มืดแล้วครับ ก็เห็นถ่ายทุกทีก็ มันมืดครับเนาะ ไม่ค่อยชัด ก็เลยไม่ได้อัปเดตไอ้สามตัวไว้ครับ เจ้าปลาทอง เจ้าลิซ่า แล้วก็เจ้ามดส้มนะครับ ไม่ได้ถ่ายหลายวันนะครับ วันนี้ก็มาดูน้องๆเขานะครับ คนละแม่แต่พ่อเดียวกันนะครับ ก็เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนสี่โมงครับ ก็ปัดเป็นสาม สามสิบไปเลยครับ สามสิบ สามเอ็ด หนึ่ง สอง วันนี้ก็วันที่สี่ ประมาณนี้ครับ ประมาณสองอาทิตย์ครับน้องถึงจะลืมตานะครับ อย่างไวสุดก็ สิบสอง สิบสาม วันก็ลืมได้แล้วนะครับ ถ้าน้องแข็งแรงครับ อ้วนๆแบบนี้นะครับ ตามปกติบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ สิบสอง สิบสาม วันพวกนี้ครับ น้องก็จะเริ่มลืมตากันแล้วครับ แต่น้องจะเริ่มเดินกันก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ แต่ก็ยัง ไม่คล่องนะครับ แต่น้องกินนมเก่งแล้วครับ หาเต้านมเองได้เองครับ ไม่ต้องดูแลมากครับ บางตัวนี่ผมต้องจับใส่นะครับ ทุกสองชั่วโมงครับ แต่ตัวนี้เขาเลี้ยงลูกดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคือ เปิดไฟให้เขาครับ เขาก็เลี้ยงลูกเองครับ ก็ ผมเลี้ยงอาหารให้เขากินอาหารเม็ดกับข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มนี่จะให้น้ำนมเขาเยอะนะครับ ก็ให้เขากินทั้งสองอย่างครับ ลูกเขาจะได้อ้วนๆนะครับ พวกนี้คลอดเองแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานครับ บางตัวนานครับ สี่ห้า ชั่วโมงกว่าจะเสร็จครับ พวกนี้ ออก แป๊บเดียวครับ ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วครับ คลอดง่าย แม่เขาโครงสร้างดีครับ ถ้าสายไหนเขาคลอดเอง เขาก็จะคลอดเองครับ มีส่วนน้อยที่จะคลอดไม่ได้นะครับ ดูน้องครับ คือน้อง หาความอบอุ่นครับ หมาเล็กๆนี่ต้องเปิดไฟนะครับ ให้ความอบอุ่นนะครับ เพื่อการสังเคราะห์ให้น้อง ขับถ่ายย่อยอาหารพวกนี้ได้ดีนะครับ ถ้าไม่มีความร้อนเดี๋ยวน้องจะท้องอืดพวกนี้ครับ ระวังน้องท้องอืดนะครับ อย่าให้น้องกินนมเยอะเกิน คือจับแม่ให้น้องเขากินนะครับ แม่เขาจะรู้นะครับว่าให้น้องกินนม เวลาไหนเท่าไหร่พวกนี้ครับ อย่าไปจับให้น้องกินเยอะครับ อันตรายนะครับ กินนมเยอะเกินนะครับ นี่ครับ ใคร ใครไม่ชอบสีส้ม แต่ผมชอบนะครับ สีส้ม ถึงแม้มันจะถูกกว่าแฟนซี สีส้มก็ดูดีกว่านะครับ ส่วนมากที่บ้านไม่ค่อยเก็บครับแฟนซีนะครับ เลี้ยงสวยสู้สีส้มไม่ได้ แต่ก็เก็บไว้ เผื่อมีคนสนใจพวกนี้ครับ ก็มีคนสนใจเยอะนะครับ แฟนซีครับ ที่บ้านผมที่ผมเรียกว่าไม่สวยนี่คือก็สวยกว่าชาวบ้านธรรมดานะครับ เพราะว่า สายเลือดผมซื้อมาจากฟาร์มดังนะครับสายเลือดดีครับ อ้วนท้วนนะครับสายเลือดเขาดี พ่อแม่มีใบนะครับแต่ว่าลูกนี่ผมไม่ได้ทำใบนะครับเพราะไม่ได้อยู่กรุงเทพครับเลยทำยากขี้เกียจด้วยครับ ถ้าทำใบก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ ค่าตัวนะครับ ก็ ปล่อยให้น้องเป็นสุนัขโนเนมนะครับ แต่ก็เขามาจากสายดีนะครับ แม่เขาก็ขนฟูฟ่องเลยนะครับไม่มีขนตกนะครับ นี่ขนาดไม่ค่อยได้อาบน้ำนะครับ ตอนกลางวันก็จะเย็นหน่อยครับอยู่ห้องปูนนะครับแต่ตอนกลางคืนก็จะอุ่นร้อนหน่อยนะครับ พอดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับน้องนอนกันสามตัวนะครับ สูงสุดที่บ้านผมก็มีประมาณสี่ตัวนะครับแต่คอกนี้มีสามตัวก็เอาละครับมีเยอะเกินไปก็เลี้ยงยากครับเดี๋ยวนมไม่พออีกนะครับ เพราะพวกนี้คือมีปัญหาเรื่องนมเรื่องอะไรนะครับแต่บ้านผมนี่ ไม่มีปัญหานะครับ เห็นบ้านเพื่อนผมชอบแบบว่าคลอดลูกออกมาแล้วแม่ไม่มีน้ำนมครับแต่ว่าผมนี่ไม่ได้ค่อยได้สนเท่าไหร่นะครับคือ มันมีน้ำนมไม่มีน้ำนมผมไม่ทราบนะครับคือบีบแล้วมันไม่ออกครับแต่มันก็เลี้ยงลูกของมันเองได้นะครับก็เลยปล่อยมันนะครับพวกนี้ คือตามธรรมชาติเขาเขามีลูกเขาก็ต้องมีน้ำนมครับก็เลยไม่ต้องไปสนอะไรเขามากครับ แต่เราก็สังเกตลูกเขานะครับถ้าลูกเขาอ้วนนี่แสดงว่าน้ำนมเขามีนะครับแต่ว่าถ้าลูกเขาดูดนมแล้วก็ร้องไปด้วยอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่มีจริงๆนะครับ ผมนี่ไม่ได้ว่าไม่สนใจจริงๆครับแต่เราต้องดูลูกเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเราบีบน้ำนมไม่ถูกวิธีเขาน้ำนมมันเลยไม่ออกนะครับ แล้วเขาบอกว่า ถ้าคลอดเสร็จพวกนี้ครับต้องรอให้ลูกสุนัขเขาดูด นานหน่อยก็ได้ยินเสียงลูกสุนัขพวกนี้ครับน้ำนมมันก็จะเริ่มไหลนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พามาดูสมาชิกใหม่ของบ้านนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ